มาดูกันค่ะ มาดู ลูกที่ดี ลูกดีเด่น ให้แม่ทำงานเนี่ย เก็บมะขามอยู่ มะขามสุกอะ มะขามเปรี้ยว ลูกก็เป็นคนถ่าย งานง่ายๆอะ ส่วนงานหนักๆ ให้แม่ทำอะ แดดก็ร้อนนะ ลูกเป็นยังไงอะ ลูกก็ยืนถ่ายอยู่ อยู่ในร่มค่ะ ช่างเป็นลูกที่ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนี้ <laughs> ดูนะ ไม่รู้ไปเก็บถุงมาจากไหน สงสัยมันปลิวมาก็เลยเก็บ มันรกค่ะ รกหูรกตา นี่นะคะ ดูเอาค่ะ เจ้าของช่อง ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ใช้แรงงานคนแก่ ใช้แรงงานแม่ค่ะ